ฮัลโหล ฮัลโหล Black Cat สวัสดีค่ะ วันนี้คนเมือง channel จะพาไปชมว่าวันนี้นายช่าง กำลังทำงานอะไรอยู่นะคะ ต้องอัปเดตให้ ผู้ชมที่บางคนอาจจะติดตามชมผลงานนายช่างเนาะ ค่ะ เราจะได้เรียนรู้เทคนิคดีๆไปด้วยกันนะคะ เรายินดีแบ่งปันนะ ไม่มีปกปิดนะคะ วันนี้นายช่าง นายช่างทำอะไรเจ้า
วันนี้ลงงานเลี่ยมทอง
โรงงานเลี่ยมทองให้ลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้ามาสั่งงานทองไว้เนาะ ท่านเดียวนะคะ สี่องค์เลย นะคะ อ่า งานท่านอื่นๆก็ ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าหากงานช้านะคะ แต่ว่าจะทำให้สวยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาชมเนาะว่านายช่างทำงานอะไรมั่ง นายช่างทำงานอะไรคะ พระอะไรคะเขาเรียก
มีหลวงปู่ทวด
อ๋อ หลวงปู่ทวดจะเป็นทรงแบบไหนคะ
อ่านี่สององค์นี้
อ๋อ หลวงปู่ทวดมีสี่เหลี่ยมด้วยเหรอคะ
กล่องไม่ขีด
อ๋อ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะคะ อันนี้กำลังขึ้นงานนะ ขึ้นรูปเขาเรียกขั้นตอนขึ้นรูปนะคะ ที่เป็นอ่าอีกสองเหลี่ยม อันนั้นเป็นอะไรคะ
อันนี้ลืมหลวงพ่อไปอันนี้เป็นเหรียญอันนี้เป็นผ้าเหรียญ
นี่พระเหรียญนี่เป็นพระอะไรคะ
ไม่แน่ใจพระอะไรเนาะ
อ๋อค่ะ
จำชื่อไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ โอเค
มันจะว่าเป็นเหรียญ
ค่ะ อันนี้
นี่ จะทำสามเหลี่ยมข้างบน
อ๋อ มาดูการทำสามเหลี่ยม อ่า ที่ติดด้านบนของ ที่จะเอาเชื่อมต่อกับห่วงพระใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ เราต้องตัดชิ้นงานเป็นยังไงก่อนคะ
ทำเป็นแถวนะตัดเป็นแถวแบบเนี้ยความกว้างพอประมาณเนาะ แล้วมาตัดทรงข้าวหลาม ทรงข้าวหลามตัดเนี่ยมันจะมาวางไว้ข้างบน
อ๋อ การติดสามเหลี่ยมเหรอคะ
ใช่ แต่ต้องแต่งก่อนนะ
ต้องแต่งให้มันเรียบเหรอคะ หรือว่ายังไง
อ่าแต่งให้มันเป็นรูปสวยๆ ถ้าได้อย่างนี้มาแล้วใช่ไหม
ค่ะ มาดูการทำสามเหลี่ยมติด ห่วงพระนะคะ
เออเลื่อยมุมเข้าไป
อ๋อ เรื่อยมุมเข้าไปมันจะได้สวยเวลาแกะใช่ไหมคะ
ใช่
ชัดไหม
ก็สามเหลี่ยมมาแต่ง
ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะ
แต่งให้เป็นอย่างนี้เห็นไหม
เห็นไหมป๊าป๊า
เห็นเนี่ยเนี่ยวาง
เห็นไหม อ๋อ นี่ค่ะสวยแล้วค่ะ นี่นะ แต่งให้ได้อย่างนี้นะ
เป็นรูปคล้ายๆดอกจิกเนาะ
อ๋อเป็น
เป็นข้าวหลามตัดแล้วแต่งให้มันเหมือนดอกจิก
อ๋อ ค่ะ หุบกล้องให้หน่อย มันมันใหญ่ไปไหม โอเคแล้วใช่ไหม การทำสามเหลี่ยมนะคะ ไว้ติด บนห่วงกรอบพระ
เพื่อให้แข็งแรงเนาะ
ต้องเพื่อเสริมความแข็งแรงนะคะ ถ้าเราไม่ติดห่วงตัวสามเหลี่ยม ลงไปนี้เวลาลูกค้าบิดมันจะทำให้ฉีกง่ายนะคะ จะทำให้กรอบ พระ ฉีกขาดง่ายเวลาลูกค้าบิดเข้าบิดออกเนาะ
ใช่ เนี่ยมันเล็กไปแล้วก็ตัดใหม่ ก็ทำได้
อันไหนมันเล็กก็ตัดตัดให้มันได้
มาแต่งให้มันได้ทรงเนาะ
ค่ะ ไม่ว่างานเงินงานทองก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำต้องทำสามเหลี่ยมติดไว้ด้านบน ก่อน สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ แล้วเราก็จะทำห่วง มาติดอีกที ขอชมลักษณะห่วงในช่างได้ไหมคะ ป๊าป๊าดูลูกค้าก่อน นี่นี่จะเป็นห่วงนะคะ แต่นี่เป็นงานงานเงินนะคะ
ครับอะไรครับ
แต่ว่าลักษณะที่ห่วงที่เราจะติดเป็นประมาณนี้นะ ให้ทำสามชั้นนะคะ อ๋อ อันนี้ที่นายช่างทำไว้แล้วนะ
อันนี้เอามาทำ
นี่นะ ทำสามเหลี่ยมเสร็จแล้วก็เขาจะเอาไปเชื่อมกับตัวนี้นะคะ
ใส่เงิน อันนี้เอาเอาเงินนี่ใส่นะ
อ๋อมาเลี่ยม
มันต้องมันต้องแก๊สนะนะมันต้องแก๊สลายนะ
มาเรียบก็ได้
ครับครับ
เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะ
พอเนาะพลาสติกเดิมนี่เนาะ
ตัวห่วงนี้ก็ต้องสำคัญนะคะ
อีกเดิม
เวลาเราทำให้ต้องได้รูป รูปทรงสวยงามนะ
ต้องช่างไปแต่งให้มันเบา
อ่า แล้วแล้วเราจะใส่ใส่ใส่ห่วงกลมๆแบบนี้เข้าไปอีกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เป็น example นะคะ นี่มันจะเชื่อมกันอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็ต้องได้ ตามน้ำหนักที่ลูกค้าเขาต้องการด้วยนะ แล้วก็เราก็ต้องทำห่วงกลมตัวนี้ ให้มันเข้ากับตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวนี้เป็นเงินนะคะ เพื่อทุกคนจะได้
อันนี้เอาเลี่ยมใส่นี่
มองภาพออกนะคะ
อันนี้ต้องได้เพิ่มอยู่ดีเพราะว่ามันต้องได้ทำหมดเลย
อ๋อ
ค่ะ
ใส่ใส่เพิ่มใส่ใส่
ตอนนี้ในช่างมีลูกค้านะคะ ต้องเทคแคร์ลูกค้าก่อนวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ
อันนี้อันนี้เอาเลี่ยมมาใส่นี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ละ